สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน วันนี้ขอใช้เสียงในฟิล์มนะคะ เดี๋ยวเราจะตามโคมไฟน้ำแข็งไปจุดพลุกันนะคะ ขณะนี้อีก 15 นาทีนะคะ จะถึงปีใหม่นะคะ พ่อพี่แซมก็จะจุดเทียนไว้ตามที่ต่างๆนะคะ ก็จะสวยงามมาก แม่ชอบมากเลยนะคะเนี่ย นำทางไปนะคะ ก็จะจุดเป็นระยะระยะ ท่ามกลางหิมะนะคะ โรแมนติกมากเลยนะคะ ถ้าเทียนที่มันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ โคมไฟน้ำแข็งเอาไม่อยู่นะคะ มันจะเผาเพราะว่าความร้อนมันจะเยอะค่ะ เดี๋ยวตามไปนะคะ หญิงไม่ใช่ซานตาคลอสนะคะ แต่ก็เหมือนคนโบราณค่ะ ชอบความโรแมนติกของแสงเทียนเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็นระยะระยะนะคะ ตรงโน้นพ่อลูกเขาก็จะเตรียมไว้ ก็อยู่ชนบทก็จะต้องหาความสุขให้ตัวเองอะค่ะ เพื่อนบ้านแต่ละหลังเขาก็จะมีไฟเป็นของตัวเองแบบเยอะๆเหมือนกันนะคะ ทุกหลังค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แสงเทียนสว่างไสวนะคะ เดี๋ยวจะโอ้โห เพื่อนบ้านจุดแล้วนะคะ เพื่อนบ้านจุดละ เดี๋ยวรอชมเพื่อนบ้านก่อน โอ้โห บ้านนี้จะปีใหม่หลังเพื่อนนะคะ เพราะว่าหาไม้ขีดอยู่ <laughs> นี่ อันนี้จะคว่ำนะ
Turvallinen.
โอ้ ส่องเพื่อนบ้านก่อนนะคะ ว้าว เอารอบทิศเลยนะคะ
Mä sanoin, että se voi lähteä mihinkä vaan.
เอ๊ะ
Naamarit päähän.
I take camera up and it's go down. <laughs> โอ้ย
Be careful. Caution is on.
First First rocket fail. <laughs> ชอบแสงเทียนนี้มากเลยนะคะ
Onko kello?
5.20.
Häh?
2 minuuttia.
2 minuuttia vielä.
Joo.
โอ้ย ก็จุดไปเลย
2 minutes.
นี่บ้านเราในยามค่ำคืนนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้องคาราโอเกะค่ะ ตรงโน้นเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดนะคะ ที่จุดพลุเมื่อกี้ ส่วนตรงนี้ที่ทำงานนะคะ ที่ไฟตรงนั้นนะคะ
Mä en tiedä yhtään, mihinkä nää lähtee.
บ้านนี้เขาบอกว่ายังอีก2 นาทียังไม่จุดนะคะ เราก็ดูแสงเทียนไปก่อน
Tuo huono.
ว้าว Neighbor house New Year's already, but our house still 1 minute left to be New Year's.
ว้าว